สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรวุย สัมฤทธิ์นันท์รหัสนิสิต ศูนย์สี่สอง จากคณะพลศึกษา สาขาวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่ในหัวข้อกว่าจะมาเป็นค่ะ ขอเชิญรุ่นพี่แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสิริมาหยดย้อยค่ะ คณะพละศึกษา สาขาสุขศึกษา และพละศึกษาชั้นปีที่สองค่ะ
ค่ะเหตุผลที่พี่เลือกเรียนในสาขาวิชานี้มีเหตุผลอะไรคะ
ที่พี่เลือกศึกษาในสาขาวิชานี้นะคะ เพราะว่าตัวพี่เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาแล้วด้วยอยู่แล้วด้วย แต่ก็ไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ และพี่ก็ยังชอบสุขศึกษาด้วยความที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอ่าร่างกายคนแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับอ่าอ่าเรียนรู้เกี่ยวกับอ่าการเจริญเติบโตของเด็กในแต่ละช่วงวัยด้วย เพราะว่าพี่อยากเรียนรู้แบบเออความคิดหรือว่าความเปลี่ยนแปลงของคนด้วยค่ะ พี่ก็เลยเลือกที่จะศึกษาในสาขานี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็วิธีการที่พี่ปรับตัวจากการก้าวผ่านจากวัยมัธยมสู่มหาลัยเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ก็พี่ก็คิดว่าพี่มีความปรับตัวเยอะอยู่ค่ะด้วยความที่มัธยมพี่เป็นคนที่ก็ถือว่าไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่เนาะแล้วพี่ก็แบบพอมามาเข้ามหาลัยอ่ะด้วยความที่แบบถ้าเราไม่เรียนไม่ส่งงานหรือว่าไม่ตั้งใจอ่ะเราจะตามใครไม่ทันเลยเพราะว่าคือทุกคนเขาก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองเนาะถ้าเรามาในมหาลัยแล้วแล้วเราไม่มีความรับผิดชอบชีวิตตัวเองเราก็จะศึกษาในมหาลัยได้ลำบากเนาะแล้วปรับตัวหลายอย่างด้วยมัธยมพี่ก็ไม่ได้อยู่หอเนาะพี่ก็อยู่บ้านกับอยู่กับครอบครัวมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วพอมาเข้ามหาลัยแบบนี้พี่ต้องย้ายมาอยู่หอมาอยู่กับเอ่อตอนแรกปีหนึ่งพี่อยู่กับเมทที่แบบพี่ไม่รู้จักเลยแล้วพอเข้ามาแล้วแบบด้วยความที่พี่ต้องปรับตัวเพื่อเข้ามาอยู่กับคนหมู่มากด้วยก็เลยต้องแบบปรับตัวบ้างเยอะเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็การเตรียมตัวสอบใบประกอบวิชาชีพของพี่มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
พี่จะสอบใบประกอบวิชาชีพได้ตอนปีสามเนาะแล้วตอนนี้พี่อยู่ปีสองอยู่พี่ก็ต้องอ่าอ่านหนังสือตั้งแต่เนิ่นๆเนาะค่ะพี่ก็มีแบบอ่านแบบสิบปีย้อนหลังไปอ่าจากปีล่าสุดเนาะค่ะก็เลยต้องอ่านมาตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าอ่านเพื่อเตรียมตัวสอบเนาะ
ค่ะขอกำลังใจให้หนูแล้วก็น้องๆที่อยากเรียนสาขาวิชานี้หน่อยค่ะ
พี่ก็อยากจะบอกว่าสาขาวิชาเราเป็นสาขาที่สนุกเนาะได้เรียนทั้งพละแล้วก็สุขะด้วย เป็นก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆที่กำลังจะเข้ามาศึกษาต่อดีกว่าเพราะว่าสาขาเราเอ่อเราสามารถสอบได้สองสาขาวิชาเนาะซึ่งเป็นตัวเลือกด้วยแล้วก็เป็นสาขาที่แบบสนุกแล้วก็เรียนสนุกค่ะแล้วก็ไม่เครียดค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังจะเข้ามาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ